พี่อิ๋วฆ่าพี่แป้งครับ
รีบพูดเลยนะอีฆาตกร
เป็นบ่อยเวอร์ เฮ้ย โหเป็น impostor ที่เป็น impostor จริงๆอะ ไปห้อง record ดีกว่า เจอพี่แป้งพี่ป๊อปวิ่งลงมาจะมาทำ quest นี้ก่อนนะ ตีอันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะตีฝักบัวตีฝักบัว เปงเปงเปงแปะ โอเคสวย พี่ป๊อปสดเออตาย โอ้
โอ้
speedrun เหรอหรืออะไร
เมื่อกี้เดี๋ยวนะเมื่อกี้พี่ป๊อป เฮ้ยพี่ป๊อปเดินกับใครอ่ะแป้งแท็กพี่ป๊อปอยู่อ่ะ เฮ้ยพี่ป๊อปเดินกับใครอ่ะ
เนี่ยเขาเรียกว่าไม่ใส่ใจ
ไม่รู้ว่าเมื่อกี้แจงวิ่งมาจากทางด้านซ้ายวิ่งมาทางขวาตาม
ติดเลย
ไอ้แดงๆมา
แน่นอนเพราะว่าพี่ไม้เดินฉีกไปอีกฝั่งนึงแต่พี่ป๊อปเดินลงมากับใครสักคน
เมื่อกี้เต๋าอยู่กับใครนะ
เจอแถวไหนอะหนูไม่รู้
ผมอยู่กับพี่นั่นแหละแล้ว
ไม่ใช่เมื่อกี้แจงวิ่ง
อยู่เมื่อกี้
แจงวิ่งไปทางด้านซ้ายพี่แป้งแล้วพอมันมีไอ้สีแดงๆปุ๊บแจงก็วิ่งกลับมาดู
สารภาพมาเมื่อกี้ตรงแยกห้องสมุดใครอยู่กับพี่ป๊อป น่าเงียบ
พี่
ฆาตกรที่ไหนเขาจะโง่ตอบวะเนี่ย
ผมอยู่ medic กำลังตรวจชีพจรอยู่
ผมไปขวาสุดแล้วผมก็เห็นศพมันชี้ไปทางซ้ายอ่ะอยู่ไหนไม่รู้
เมื่อกี้ใครอยู่ main hall
ของแจงอะศพอะชี้ไปทางขวาแจงก็เลยวิ่งมา
หนูพูดจริงๆว่าหนูเสียดายมากเลยมันเป็นหลักฐานที่สำคัญมาก
เฮ้ยตายสองแล้วด้วย
แต่หนูเจอพี่โซที่ main hall นะ
เอาจริงๆนะอันนี้อาจจะแบบ ดูไม่มีหลักฐานอะไรเลยซึ่งก็เป็นอย่างนั้นมาเสมอพี่โคตรอยากโหวตไอ้ไม้เลยไม่รู้ทำไม
เฮ้ยเดี๋ยวหนูว่าพี่ไม้ไม่ใช่เพราะว่าเมื่อกี้หนูอ่ะกับพี่ไม้อ่ะเดินตามกันสักพักใหญ่ก่อนที่จะแยกกันแล้วมันไม่มีทางที่แบบว่าปุ๊บเสร็จฆ่าเลย
ขอโทษอ่ะมัน ไม่หาที่ลงไม่ได้มันเครียด
พี่สามารถลงที่ skip โหวตได้นะจริงๆอ่ะ
ขอร้องไม่รู้อ่ะ
หนูว่านะ หนูพอนึกภาพออกนิดหน่อยแล้วว่าต้องเป็นผู้หญิงไม่จุ๊บแจงก็ปาง ที่ลงมากับพี่ป๊อปแต่ไม่รู้อันนี้ก็ไม่รู้คือเดาไว้ก่อน
ไม่ใช่หนูแล้ว
โซทำอะไรครับเมื่อกี้นะโซทำอะไร
พอสแล้วไปย้อนกลับดูแต่หนูไม่สามารถทำได้เพราะมันผิดกฎ
เห็นไหมล่ะ
เดินออกมาแล้วเจอปาง
เนี่ยผมโหวตตัวเองด้วยอ่ะผม
โหวตทำไม
อ้าวโหวตทำไมอ่ะ
อย่าโหวตตัวเองพี่อย่า
พี่โซอย่าเครียดขนาดนั้น
เมื่อกี้พี่เห็นเต๋าวิ่งตามใครอยู่สักคนหนึ่งอ่ะ
แบบพี่เพราะว่าพี่ตรวจได้
ผมไม่ได้ตามพี่คือผม
พี่เห็นพี่มุดท่อดูอยู่
หึ
ฮะ
ที่มุดท่ออย่างผมอะกำลังไปดูศพเพราะว่าผมได้ยินศพมันด้านขวาผมก็เลยกำลังวิ่งไปดู
มันมีคน
ศพเสียงเป็นยังไงมันได้ยินศพ
ใช่มันแจ้งเตือนมันแจ้งเตือน
ตามใครแล้วพี่เห็นผมตามใครอะ
เออพี่เนี่ยถึงได้ถามแกใครที่มันวิ่งนำหน้าแกมันมีอยู่คนนึงแต่พี่เห็นไม่ทัน
เอ้า
ผมไม่เห็นตอนผมไม่เห็น
ผมขอ skip บอร์ดนะครับตอนนี้
เฮ้ยไอ้ไม้โดน
เอ้ยมีคนจิ้ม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  พี่อยู่จิ้มพี่ไม้แน่นอนพี่ไม้จิ้มพี่อยู่การแก้แค้นเกิดขึ้น
ไม้พี่ไม่ได้จิ้มแกพี่ skip โหวตนะ โอ้โหแล้วนะเนี่ยเราอ่ะเฮ้ย ใกล้ไม้นะฆาตกร
ตามไอ้ปังตามไปไอ้ปังตามไป quest ตู้เซฟ quest ตู้เซฟหมุนตู้เซฟแป๊บ อุ้ยมันตู้แบงมาแล้ว จะมาทำ quest ก่อนดีกว่า พี่แป้งนี่แบบจะรู้ดีนะชาโมคุงนี่ เขาคิดจะกำลังทำอะไรของเขานะครับ อุ๊ย
อ้าว
อุ้ยมันนานมากเลยนะคือหนูอ่ะ กำลังแบบว่า ใช้โทรศัพท์ในการหาคลื่นอยู่ด้านล่างซ้าย
หาคลื่นแล้วได้ยินเสียงยังไงครับ
ฮะ
หาคลื่นแล้วได้ยินเสียงเป็นไง
สู้สู้ สู้ไม่ใช่นั่นขึ้นผิด ขึ้นจริงต้องเป็นยังไงพี่แจง
จะบอกเมื่อกี้ผมมาแก้ sabotage มีสองฝั่ง
แต่มันเกิดขึ้นฝั่งเดียวมันมีคนเอาฝั่งเดียวหมดเลย
ใช่
แจง
เมื่อกี้มีใครอยู่ในนั้นบ้างและมีใครไม่อยู่ตรงนั้นบ้างอ่ะแป้งไม่อยู่คนนึงเพราะว่าแป้งไม่ได้เดินไปกำลังหา
ขึ้น
พี่อยู่เจอศพตรงไหนก่อนพี่อยู่เจอศพตรงไหนก่อน
ไม่คุณอยู่ตรงไหนกันคุณอยู่ตรงไหนกัน
เขาอยู่ซ้ายกันหมดเลยอ่ะ
อยู่ซ้ายที่แก้ sabotage
แจงทำ quest ตู้เซฟอยู่
ตู้เซฟที่ห้องไหน
ตู้เซฟตอนที่เราเจอกันนะพอเราเกิดมาใช่ปะเราอยู่ด้วยกัน3คนมีแจงมีพี่อยู่
น่าจะ cargo
แล้วแจงทำ quest ตู้เซฟอยู่แล้วมันไม่เสร็จสักที
คุณกด map ดูดิว่าคุณน่ะตำแหน่ง
cargo ไงตู้เซฟ cargo ไง ตู้เซฟมีห้องเดียวค่ะ
โซวีอยู่ไหนครับ
อยู่แก๊ปรูมกับผมพี่
ใช่
กำลังแก้ไฟกันอยู่ กำลังจะแก้แล้ว
กดหมายเลขอ่ะแล้วก็ไม่มีใครกดอีกอันนึงสักที
หนูว่าเห็นว่าตรงนั้นน่ะมันมีคนเยอะแล้วหนูก็กำลังจะไปอีกฝั่งหนึ่ง
ผมลงมาเจอพี่โซกำลังแก้ sabotage อยู่ตรงไอ้นั่นน่ะ
หนูขอสารภาพว่าหนูไม่ไปแก้เพราะว่าหนูอยากทำ quest ให้เสร็จ
อ้าว
โอเครู้เรื่อง
พี่เจอศพอยู่ใน gap room
gap room
gap room
ก็คือไอ้ตรงที่แก้
เขาบอกว่าอยู่กับใครนะเมื่อกี้เนี้ย
พี่โซ
สาวกับโซอยู่ด้วยกัน
ใช่ตรงนั้นมีคนเยอะเลย
แล้วศพอยู่ซ้ายหรือขวา
มาด้วย
ผมไม่เห็น
มาตอนหลัง
ผมอยู่ด้านซ้าย
หนูมาพร้อมพี่ไม้หนูมาพร้อมพี่ไม้
ศพซ้ายเยอะมากเลย
ศพอยู่ด้านล่างเลยล่างที่มันมี quest แบบ
ข้างล่างสุดก็คือ
ตัวเลข
ที่ประทับมือล่างสุด
ผมว่าต้องสุ่มแล้วอ่ะ
สุ่มเลยเหรอ
สุ่ม
ไม่ถ้าสุ่มมันจบมันก็คือจบ
คืออันนี้กล่องสุ่มเหรอ
กับจางสุดอยากสุ่มใคร
โหไม่รู้ว่ะพี่อิ๋ว
อย่าทำตัวเป็นคนดีตอนนี้เร็ว
ไม่เมื่อกี้แจงอ่ะทำ quest เราเจอกันอ่ะแล้วแจงก็
พูดชื่อฆาตกรเพื่อนคุณออกมาว่าคุณอยากสุ่มใคร
แต่พี่แป้งบอกว่าพี่แป้งเป็นแขกอ่ะไม่รู้อ่ะ
เจ๊ทำ quest
สุ่มมั่วไม่สน
มีสุ่มมั่วด้วย
สุ่มมั่วละกันเอาพี่กิตละกันหน้าตา
คนก็สุ่มมั่ว
โอ้ยไม่มีใครที่สามารถเชื่อใจใครได้อีกแล้ว
What
เพราะชีวิตคือชีวิต Engineer room ละกัน พี่อิ๋วฆ่าพี่แป้งครับ
รีบพูดเลยนะอีฆาตกร
อ้าวแต่เป็นฆาตกรอีกแล้วเมื่อกี้แจงทำ quest เป็นคนแก้ sabotage ครับ
ผมสามารถระบุฆาตกรได้ถึง2คนด้วยกันคือ eva กับจับจางเพราะ
ไม่ใช่ละ
อยู่ด้วยกัน
อันนี้ไม่ใช่แล้ว
ขึ้นลิฟต์มาจากทางขวาคุณ eva แล้วแป้งอ่ะก็โดนตัดกลายเป็นเนื้อสันในที่น่าอร่อยผมเห็นเหตุการณ์ทุกอย่าง
แต่แจงเป็นคนแก้ sabotage
ครับ
ผมมันอยู่ในท่อยังไงล่ะ
โหวตใครก่อนครับ
โหวตพี่อิ๋วครับ
ก่อนครับ
แจงเป็นคนแก้ sabotage พี่โซ
หลนและร้อน
ไม่ใช่แล้วพี่อิ๋วมั่วแล้ว
กิดแล้วพี่อิ๋วไม่รอดแน่
ทำไมวะ
แล้วพี่เกิดผมตายฝากโหวตกิต eva ด้วย
ลุงนี้น่าจะฆ่าพี่อิ๋วไปเลยอะทุกคนเจ็บใจอะปังฆ่าปังต้องฆ่าปังฆ่าสวยนั่นแหละปังสวยพี่อิ๋วพี่กิตฆ่าพี่กิตหันไปฆ่าหน่อยพี่กิตหันไปฆ่าพี่กิตไม่กล้าฆ่าพี่กิตไม่ฆ่าเต่าว่ะพี่กิตต้องรีบฆ่าแล้ว โอ้โหจบ พี่กิจไม่ฆ่าเต่าว่ะ
ได้เวลาของคุณแล้ว eva gamer
ใช่ที่ไหนพี่ไม่ใช่ผม
แกยังจะทำบาปทำกรรมไม่เลิกอีกอย่างนั้นเหรอ
เมื่อกี้ผมแค่เดินผ่านเฉยๆผมก็ยังตกใจ
เสียดายนะที่บวชเรียนมานะแกต้อง
ผมแค่เดินผ่านเฉยๆพี่
ไม่ต้องมาเถียง ฉันน่ะรู้ดีว่าแกคือฆาตกร
พี่ eva ไม่ฆ่าผมเมื่อกี้พี่กิต
เพราะผมไม่ใช่ฆาตกร
เป็นพวกเดียวกันก็ได้
ใช่ เอาล่ะถ้าโหวตผิดก็จบ
จบ
เยี่ยม ลาก่อนกิจ eva
ผมไปต่อแค่นั้นแหละ
พี่อยู่ตายแน่เลยรอบนี้ออกไปผม
ตายถ้าตายก็
เศร้าจัง
ปากจิ้มใครก็ได้มั่ว
ๆร้องมันออกมาไปกินร้องมันออกมา
ทำไมเมื่อกี้พี่กิจไม่ฆ่าเต่าถ้าพี่กิจฆ่าเต่าจบแล้วเนี่ยเจ๊ก็ไม่เห็นว่าพี่อยู่มันมุดท่ออยู่ปะโท ปิดไฟให้ปังฉันปิดไฟให้ พี่มาขึ้นไปโบสถ์ ไอ้พี่มันยังไม่โหวตว่ะ พี่อยู่ว่าสมควรตายบอกเลยพี่อยู่มันสมควรตาย ไอ้ปังสู้ๆไอ้ปัง ไอ้ปังไปแล้วไอ้พี่อยู่ ไอ้ปังไปไหนแล้ววะ ปังอยู่กับเต๋าไอ้ปังอยู่กับเต๋า ไอ้ปังฆ่าปาดปืดไอ้ปังปืดปืดปังสวยไปปังต่ออีกคนเดียวอีกคนเดียวฆ่าอีกคนเดียว ไอ้ปังอีกคนเดียวไอ้ปังฆ่าอีกคนเดียวไอ้ปังเร็วเร็ว ฆ่าไอ้ปังฆ่าไอ้ปังฆ่าพี่อิ๋วเลยไอ้ปังฆ่าพี่อิ๋วเร็วไอ้ปังสวยฆ่าเลย ไอ้ปังไอ้ปังฆ่าพี่อิ๋ว เร็วอีกคนเดียวไอ้ปังอีกคนเดียว พี่อิ๋วแม่งโดนพี่อิ๋วฆ่า
หนูก็แค่อยากเป็นพี่อิ๋วแล้วฆ่าพี่อิ๋วให้ตาย
ไอ้พวกกระจอก ว่าแล้วว่าต้องเป็นไอ้ส้ม
เมื่อกี้พี่ป๊อป protect ทันปะ
พี่กิตจะขอโทษจะไม่เห็นว่าพี่อิ๋วมันมุดท่ออยู่
โอ้พี่คุณจุ๊บแจงไม่ทัน
คือเท่ากับว่าพี่ป๊อป protect ไปรอบนึงแล้วถูกไหม
แต่จริงๆอ่ะพี่ชาโม่ก็เกือบ protect ได้แต่ดันแบบมันกดยากอ่ะกลายเป็น protect
ไม่แต่ว่าจริงๆอ่ะพี่จริง
ๆ protect ฆาตกร
จริงๆพี่กิตอ่ะน่าจะฆ่าเต่าถ้าพี่กิตฆ่าเต่าก็คือจบเลยตอนนั้นอ่ะ
โอ้ไม่รู้เลย